สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่นะคะชื่อพี่จัสมินค่ะ ส่วนคนสวยๆคนนี้นะคะ ชื่อพี่ออยค่ะ พี่นะคะเป็นนักเรียนโครงการพิเศษ smtp โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาค่ะ น้องๆอยากรู้ไหมคะว่า smtp เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรู้จักพี่ออยกันเลยค่ะ
โครงการ smtp นะคะ จะเน้นเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และการเขียนโปรแกรมค่ะ
แล้วทำไมจึงเลือกมาเรียนที่นี่คะ
เพราะว่าพี่เนี่ยชอบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แล้วก็การเรียนที่นี่นะคะ มีความสนุกมากมายเลยค่ะ
ส่วนคุณครูที่สอนพวกพี่นะคะ เป็นคุณครูที่มีความสามารถและเก่งเฉพาะด้านค่ะ แล้วกิจกรรมล่ะคะมีอะไรบ้าง
ตอนปิดเทอมนะคะ จะพาไปเที่ยว แล้วก็ศึกษาดูงานเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ในต่างจังหวัดค่ะ แล้วก็ในหนึ่งเทอมเนี่ยจะมีการทำแลบที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ
อ๋อค่ะ น้องๆ คะ เดี๋ยวพวกพี่นะคะ จะพาพวกน้องๆ ไปดูห้องของพวกพี่ค่ะ น้องๆ พร้อมกันหรือยังคะ พี่กับพี่ออยพร้อมกันแล้วนะคะ งั้นเราไปดูห้องเรียนของพวกเรากันเลยค่ะไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
และนี่นะคะคืออาคารวิทยาศาสตร์ค่ะ
ส่วนห้องเรียนของพี่นะคะจะอยู่ชั้นสามด้านบนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือห้องของน้องมหนึ่ง ถัดไปนะคะก็เป็นห้องของน้องมสอง และห้องสุดท้ายนะคะก็คือห้องของพวกพี่เองค่ะ แล้วเราก็ไปดูในห้องของน้องมหนึ่งกันเลยค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะน้องๆ
น้องๆทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ทำงานกลุ่มค่ะ
เมื่อวานเนี่ยพี่เห็นน้องๆเนี่ยไปทำเล็บในวลัยลักษณ์ น้องๆทำเรื่องอะไรคะ
ทำเรื่อง Slurpee และโครมาโตกราฟี่ค่ะ
แล้วน้องแอมรู้ไหมคะว่า Slurpee เนี่ยทำยังไงคะ
ทำโดยการเอาน้ำแข็งกับเกลือแล้วก็ใส่น้ำอัดลมลงในถุงซิปล็อกแล้วก็เขย่าจนเป็น Slurpee ค่ะ
Slurpee น่ากินดีนะคะ ได้ชิมไหมคะ
ชิมค่ะ
ส่วนน้องดาวเนี่ยเมื่อวานเป็นไงบ้างสนุกไหมเอ่ย
สนุกมากค่ะ
น้องแพรคะ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่น้องแพรได้เรียนที่ smtp น้องแพรรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่เรียนที่นี่นะคะ ก็รู้สึกว่าโครงการนี้สนุกค่ะ มีห้องประจำให้อยู่ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ส่วนหลักสูตรนี่นะคะ ก็เข้มข้นดีค่ะ
ถ้างั้นน้องๆก็ตั้งใจทำงานกลุ่มต่อนะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะไปต่อที่ห้องมสองค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องมสองแล้วนะคะ เมื่อวานเนี่ยพี่ได้ข่าวมาว่าน้องโฟเนี่ยไปทำแลบในมหาวิทยาลัยลักษณ์มาค่ะ แล้วน้องทำเรื่องอะไรคะ
แยกสีแยกสารจากธรรมชาติแล้วก็ผ่ากบพบรักค่ะ
แยกสีแยกสารเนี่ยทำด้วยวิธีการใดเหรอคะ
ใช้วิธีโครมาโทกราฟีค่ะ
น้องแบมทำเรื่องผ่ากบ น้องแบม ทำไมถึงเลือกผ่ากบคะ
เพราะว่ากบมีอวัยวะภายในคล้ายกับมนุษย์มากที่สุดค่ะ เราจึงเลือกผ่ากบค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะ น่ากลัวไหมเอ่ย
ไม่น่ากลัวค่ะ
ฟังดูแล้วพี่อยากไปด้วยเลยค่ะ
กำลังผ่าตัดและผู้ช่วยผู้ช่วยคุณหมอ นี่คือน้องกบเพื่อ
สวัสดีค่ะน้องปืนพี่ได้ข่าวมาว่าน้องเนี่ย มีโครงงานเจ๋งๆ น้องทำเรื่องอะไรเหรอคะ
เอ่อผมทำโซลาร์เซลล์จากแผ่นซีดีครับ เพราะว่าในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ ผมได้เล็งเห็นว่าเอ่อโควิด สิบเก้า นะครับส่งผลกระทบต่อคนทุกคนนะครับทำให้ขาดรายได้นะครับ ถึงมีก็ไม่สามารถจ่ายได้ทุกรายได้นะครับ จึงเราคิดวิธีที่จะประหยัดนะครับ ก็เราสร้างแผ่นโซลาร์เซลล์จากแผ่นซีดีนะครับ โดยที่เราทดลองนะครับ วัดค่าได้ ศูนย์จุดสองห้า โวลต์นะครับ โดยที่เราถ้าเราคำนวณนะครับ ยี่สิบ แผ่นเราจะสามารถได้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ สามารถใช้ในการชาร์จไฟโทรศัพท์ได้ครับ และมันสามารถช่วยลดรายจ่ายได้เยอะเลยครับขอบคุณครับ
ฟังดูแล้วน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
นี่นะคะก็เป็นน้องกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ น้องๆ คะพี่ได้ข่าวมาว่าน้องได้ไปเข้าค่ายเจ๋งๆมาด้วยค่ะ คือค่ายอะไรเหรอคะ
ค่าย อีแคมช็อกสมองประลองปัญญาค่ะ
และทำไมน้องจึงไปเข้าค่ายนี้คะ
เพราะเรานะคะส่งโครงงานเข้าประกวดในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และได้รับเลือกเป็นตัวแทนภาคไปเข้าค่ายต่อที่มหาลัยมหิดลค่ะ
พี่ขอรบกวนน้องหน่อยนะคะ โครงงานที่ทำเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเหรอคะ
ค่ะชื่อโครงงานว่าฝนมาผ้าหนีค่ะ ปัญหาเกิดจากการที่ตากผ้าไว้แล้วก็ออกไปด้านนอกออกไปข้างนอกค่ะ เลยทำให้เวลาฝนตกเนี่ยทำให้ผ้าเปียกค่ะ ก็เลยสร้างราวตากผ้าที่สามารถเก็บตัวเองได้ค่ะ
โครงงานของน้องๆเขาเป็นโครงงานที่น่าสนใจอีกโครงงานหนึ่งนะคะ ก็ขอให้โครงงานของน้องๆเขาประสบความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ออยคะ พี่ออยจำได้หรือไม่คะว่าตอนมหนึ่งเราไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
ตอนมหนึ่งเนี่ยเรามีโอกาสได้ไปมากกว่ามหนึ่งและมสองปีนี้ค่ะ ได้ไปศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรือพวชค่ะ แล้วก็ได้ไปดูการบำบัดน้ำเสียที่พิพิธภัณฑ์แหลมผักเบี้ยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ แล้วก็ได้ไปหอดูดาวที่ พิพิธภัณฑ์หว้ากอจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
น้องๆสังเกตอะไรหรือไม่คะบนชื่อของพี่ นั่นก็คือเข็ม เอส เอ็ม ค่ะ ในเข็ม เอส เอ็ม นะคะก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง ดอกตะเคียนคือสัญลักษณ์ของโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษา สอง อะตอม เป็นสัญลักษณ์ของวิทยาศาสตร์ สาม สเตโตสโคป หมายถึงหูฟังของหมอค่ะ สี่ นะคะ เกียร์หรือฟันเฟือง หมายถึงสัญลักษณ์ของวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ สี่สิ่งเหล่านี้นะคะที่มารวมกันในเข็มของพวกพี่ เขาจะคอยช่วยย้ำเตือนและสอนพี่ตลอดค่ะว่าให้ตั้งใจเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เพื่อที่จะนำพาพวกพี่เข้าสู่คณะต่างๆค่ะ เช่นคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะการแพทย์ หรือคณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ ในอนาคตข้างหน้านะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราในชีวิตประจำวันเยอะเลยค่ะ และหวังว่าน้องๆนะคะ ก็จะสนใจที่จะมาเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาในโครงการพิเศษ SMTP ค่ะ ขอบคุณค่ะ